สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นสามรัฐนะครับหุ้นสามรัฐเป็นหุ้นจาก ต่างประเทศนะครับทางยุโรปอยู่นะรัสเซียเยอรมันอังกฤษนะครับหุ้นสามรัฐนะ จะออกเวลา หุ้นรัสเซียเนี่ยออกเวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้านะครับหุ้นเยอรมันออกห้าทุ่มสิบห้านะครับหุ้นอังกฤษก็ออกห้าทุ่มสิบห้านะครับ รอบดึกทั้งนั้นเลยนะครับหุ้นสามรัฐนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวัน จันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์หยุดนะอ่าประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอบพระคุณมากๆนะครับที่แวะเข้ามาชมนะอ่าเราก็จะมานำเสนอหุ้นอันดับแรกก่อนก็คือหุ้นรัสเซียนะออกสี่ทุ่มสี่สิบห้านะครับเมื่อวานนี้ออก แปดศูนย์เก้าห้าสองนะครับ ให้หนึ่งกับสองนะลองสามมาห้าสองนะครับเข้านะครับผ่านนะ หุ้นแรกผ่านนะครับเมื่อวานนี้นะครับเข้าห้าสองนะตัวตัวเน้นด้วยนะคู่ของเขาสี่ห้าหกเจ็ดก็มา สองห้าห้าสองนะครับเข้านะผ่านนะครับอ่ะวันนี้เราก็ ไปกันต่อนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับหุ้นสามรัฐ รัฐแรกก็คือ รัสเซียนะครับรัสเซียนะอ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง วี ไอ พี ทำให้กำลังใจให้คนทำนะครับทำคลิปนะอ่าครับประมาณนี้นะครับขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านดวงดีโชคดีร่ำร่ำรวยๆนะครับอ่าลำดับแรกเรามาดูที่รัสเซียก่อนนะรัสเซีย รัสเซียเป็นเลขเดิมนะ เลขเดิมนะครับ หนึ่งสองสามนะ แต่ขอเน้นที่หนึ่งนะครับวันนี้ขอเน้นที่หนึ่งนะครับ ลองสองนะส่วนสามใครชอบก็จัดไปนะครับคู่ของเขา เหมือนเดิมเลยทุกอย่างเลย อืมเหมือนเดิมทุกอย่างแต่มันอาจจะคาดเคลื่อนนะออกนะอาจจะไม่ใช่ออกห้าสองเหมือนเดิมนะอาจจะออกตัวอื่นอาจจะอาจจะออกหนึ่ง หนึ่งห้าอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับเราก็มาดูกันนะครับอืมคู่ของเขาก็อืม สี่ห้าหกเจ็ดนะครับตัวเดิมนะอ่าตัวเดิมนะครับ หุ้นรัสเซียนะครับอืมตามนี้เลยนะครับ เด่นหนึ่งที่หนึ่งกับสองนะครับอืม ตามนี้นะครับ อ่าหุ้นรัสเซียผ่านไปแล้วสี่ทุ่มสี่สิบห้านะครับเราก็มาดูลำดับที่สองก็คือหุ้นเยอรมันนะครับหุ้นเยอรมันนะ หุ้นเยอรมันจากประเทศเยอรมันนีนะครับ เมื่อวานนี้ให้สามสี่ห้านะครับ ออกสี่ห้าเลยนะเข้าสี่ห้านะครับกินตับกันเองเลยนะห้าสี่ห้านะครับเก้าเจ็ดโอ้ชุดวินก็เข้าเก้าเจ็ดด้วยเมื่อวานนี้นะครับห้าสี่ห้าก็เข้ากินตับกันเองผ่านหมดเลยนะครับเมื่อวานนี้นะเดินดีอยู่นะทางนั้นเนาะอ่าครับ อ่าวันนี้สำหรับคนที่ไปต่อก็ดีใจด้วยนะครับส่วนใครที่ ยังไม่ได้ไปต่อจะพักก็พัก จะลุ้นลมก็ลุ้นลมจะสู้ก็สู้ไปนะครับตามนี้นะครับแต่ต้องพิจารณาตัวเองด้วยนะ พิจารณาตัวเองยังไง พิจารณาตัวเองก็คืออย่าให้ตัวเองกับคนรอบๆข้างเดือดร้อนก็คือไม่มีทุนไม่มีอะไรแล้วก็ยังจะอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับให้หยุดพักให้อะไรไว้ก่อนนะครับพิจารณาว่าตัวเองอาจไม่ใช่ทางนี้นะครับอาจไม่ใช่ทางนี้ก็ได้นะครับ แขวน แขวนสตั๊กเลยก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับอืมอ่าเลิกเลยเลิกขาดเลยอะไรเงี้ยก็ได้นะครับหรือจะลุ้นลมเพื่อความบันเทิงศึกษาไปก่อนนะครับอย่าพึ่งนั้นนะครับกอดทุนเราไว้แน่นๆกอดเงินเราไว้แน่นๆนะครับประมาณนี้นะ แต่ช่อง vip tammada ก็จะมาเน้นที่เพียงเป็นแค่แนวทางลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอ่าครับอ้าวมาดูกันต่อนะครับว่าวันนี้มีอะไรนะครับ เจ็ดแปดเก้านะวันนี้นะ เจ็ดแปดเก้าขอเน้นที่เจ็ดกับแปดนะครับ เจ็ดกับแปดนะ คู่ของเขาก็เป็นหนึ่งสองสามสี่นะครับ หนึ่งสองสามสี่เน้นที่หนึ่งกับสองนะ อืมเน้นที่หนึ่งกับสองนะครับเนี่ยนะ เน้นที่หนึ่งกับสองนะเจ็ดกับแปดนะครับอืมแบบนี้ ครับ อันแรกเน้นที่ไหนเดี๋ยวมาดูก่อน อันแรก อ่า อันแรกเน้นที่หกกับเจ็ดนะ อันท้ายนะครับเน้นที่หกกับเจ็ดนะ นี่นะครับหกกับเจ็ดนะ อ่าตามนี้เลยนะครับชนชอบค่อยว่ากันไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับตามนี้นะครับ อ่าหุ้นเยอรมันผ่านไปแล้วคราวนี้ก็เป็นหุ้นสุดท้ายเป็นรัฐที่สามนะครับ เป็นรัฐอังกฤษนะครับหุ้นอังกฤษนะ มีอะไรบ้างนะครับสำหรับหุ้นอังกฤษเมื่อวานนี้ให้เจ็ดแปดเก้านะครับเน้นที่เจ็ดกับแปดนะมาเก้านะครับมาที่เน้นที่แปดกับเก้านะครับมาเก้าสามเลยนะครับเข้าเลยนะครับประมาณนี้ชุดวินก็เข้าหนึ่งสองสามนะครับเข้าสามสามนะเข้าหมดเลยโอ้เมื่อวานนี้เข้าหมดเลยเนาะเงินสามรัฐเนาะอ่าวันนี้จะเป็นเลขอะไรก็มาดูกันนะครับ วันนี้เป็น เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เน้นที่เน้นที่ เก้ากับศูนย์นะครับ เก้ากับศูนย์นะ คู่ของเขาก็จะเป็น สอง สาม สี่ ห้านะครับสอง สาม สี่ ห้านะครับสอง สาม สี่ ห้านะครับ อ่าเราก็มาดูกันคราวนี้ เน้นที่เก้ากับศูนย์นะอ่าเก้ากับศูนย์อ่ะ เน้นที่เก้ากับศูนย์ตัวคู่เขาขอเน้นที่สี่กับห้านะครับ อ่า เน้นที่สี่กับห้านะครับตามนี้นะครับ ส่วน สามเนี่ยเป็นทางเลือกนะครับสามเป็นทางเลือกนะ อ่าสามเป็นทางเลือก ใครชอบก็จัดไปแล้วกันอันนี้เจ็ดกับแปดส่วนเก้าก็เป็นทางเลือกนะครับอืมใครชอบก็จัดไปอันนี้เก้ากับศูนย์ หนึ่งก็เป็นทางเลือกนะครับตามนี้นะครับชนชอบค่อยจัดนะตามนี้เลยนะครับหุ้นสามรัฐนะครับตามนี้เลย อ่าสามรัฐนะครับ ออกสี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับอของคืนนี้แหละอ่าประมาณนี้นะครับ ขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ แนวทางวันนี้หุ้นสามรัฐก็จะมานำเสนอทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับตามนี้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคง มั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับร่ำร่ำรวยๆว่างั้นเถอะนะอ่าครับโชคดีครับสวัสดีครับ